ตำรวจนครปฐมควบคุมตัวผู้ก่อเหตุยิงเด็กวัย 3 ขวบรวมถึงพลเมืองดีบาดเจ็บขณะเข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้ที่ผู้ก่อเหตุกำลังทำร้ายด้านผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธค่ะ ตำรวจภูธรสามพรานนำหมายศาลจังหวัดนครปฐมเดินทางไปยังบ้านพักของนายสมควรหรือเบิร์ตพวงไทยอายุ 45 ปีเพื่อนำมาสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหากรณียิงและทำร้ายร่างกายที่นายสมควรปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาขอให้การในชั้นศาลก่อนเจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวไปตรวจหาเขม่าวดินปืนและอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ เมื่อคืนนี้เจ้าของร้านชำในตำบลบ้านใหม่อำเภอสามพรานระบุนายสมควรซึ่งเป็นเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบเข้ามาทวงเงินกับลูกชายแต่ว่าไม่พบนะคะทำให้นายสมควรไม่พอใจและถูกนายสมควรตีด้วยไม้หลายครั้งก่อนนายสัญญาภูลสวัสดิ์ที่เป็นลูกค้าจะเข้ามาช่วยแต่ถูกนายสมควรใช้ปืนยิงหลายนัดจนบาดเจ็บ นอกจากนี้กระสุนก็ยังพาดไปถูกเด็กหญิงวัย 3 ปีที่เป็นหลานและกำลังนั่งเล่นอยู่ในร้านบาดเจ็บก่อนจะหลบหนีไปนะคะโดยล่าสุดอาการของทั้งคู่ปลอดภัย พันตำรวจเอกชัดปันธการคล้ายคลึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสามพรานระบุลูกชายเจ้าของร้านชำไปจำนำรถยนต์กับนายสมควรหรือเบิร์ตในราคา 50,000 บาทโดยให้นำรถกลับไปใช้ได้แต่กลับถูกนำไปจำนำอีกทอดหนึ่งเมื่อนายสมควรทราบเรื่องจึงเดินทางไปทวงหนี้และก่อเหตุจนมีเด็กและพลเมืองดีบาดเจ็บค่ะ นายกรัฐมนตรีระบุไม่กังวลกับกลุ่มเคลื่อนไหวที่ยื่นขอให้องค์กรระหว่างประเทศตรวจสอบปัญหาสิทธิมนุษยชนในไทยนะคะขณะที่ศาลทหารก็ออกหมายจับผู้ต้องหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112